โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ Chase Center โอ้ยเมื่อกี้เห็น lebron dunk โชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว It's Santa Monica baby. คู่นี้เท่าไหร่คะมินเอดูราคาสิคะ
805 เหรียญครับ
จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
ตอนนี้ Test and Go เนี่ยก็กลับมาใช้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ พวกเราเลยขอเลื่อนการเดินทางซานฟราน LA ไปเป็นวันที่ 12-19 มีนาคม สนใจร่วมทริปท่องเที่ยวแล้วก็ดูบาสเนี่ยยังทันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกนะคะ รวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนี้กันค่ะ
ขอเริ่มที่ความร้อนแรงเวอร์วังมากเลยนะครับของชาร์ลอตฮอร์เน็ตเมื่อวานเนี่ยพวกเขาเดินทางไปเยือนอินเดียนาเพเซอร์สครับและเมื่อวานไม่รู้เป็นอะไรครับสงสัยใช้ท่าพิฆาตครับฝูงแตนแตกรังพิฆาตโอ้โหสุดๆเลยเมื่อวานกด 3 คะแนนไปถึง 24 ลูกนะครับฟังไม่ผิด 24 ลูกขยี้เลยครับเรียกว่าขยี้อินเดียนาเพเซอร์สไปเลยลาเมโลบอลเนี่ยทำ triple double ครั้งที่ 4 นะครับของตัวเองในฤดูกาลนี้เคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับโอ้โหกด 3 คะแนนไปถึง 10 ลูก จบเกมนะครับพวกเขาอัดเพเซอร์สไปกว่า 32 แต้มด้วยการทำคะแนนสูงถึง 158 แต้มนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับ 158 แต้ม นี่ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาร์ลอตฮอร์เน็ตแล้วก็เป็นการทำแต้มในช่วงครึ่งหลังนะครับเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยมากที่สุดตั้งแต่ปี 1991 นั่นคือ 87 แต้ม และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการโดนอัดไปถึง 158 แต้มเนี่ยถือว่าเป็นแต้มที่เพเซอร์เนี่ยเสียให้กับทีมตรงข้ามมากที่สุดตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยเข้ามาร่วมใน NBA ปี 1976 เลยนะครับเมื่อวานเละเทะจริงๆครับเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับเมื่อวานที่ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 10 ลูกก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนที่ 4 นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ในฐานะตัวสำรอง ลงมาแล้วยิง 3 คะแนนได้ถึง 10 ลูกแบบนี้ อีก 3 คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างคนแรกคือ J.R. Smith Danilo Gallinari และก็ Donyell Marshall นะครับแล้วก็มาเป็นเคลลี่อูเบรจูเนียร์ในเกมเมื่อวานนี้แหละครับ
หลังจากที่ได้พักมา 2 วันค่ะไมอามี่ฮีทรับการมาเยือนของนิวยอร์กนิกส์แล้วเป็นยังไงล่ะคะ พวกเขานำแบบม้วนเดียวจบไม่เปิดโอกาสให้นิวยอร์กนิกส์มีลุ้นเลยนะคะ มีผู้เล่นของฮีทถึง 4 คนที่ทำระดับอย่างน้อย 20 แต้มค่ะ ในช่วง 17 เกมหลังสุดนี้นะคะ เขาชนะถึง 13 เกม แพ้แค่ 4 เกมเท่านั้นค่ะ
สุดยอดครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งเป็นที่เรียบร้อย เกมรุกเกมรับวงในวงนอกแน่นเหลือเกินมาแบบนิ่งๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะไมอามี่ฮีทพอพูดถึงนิวยอร์กนิกส์ค่ะ เราก็ไปต่อกันอีกทีมหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแอตแลนตาฮอคส์ถือว่าเป็น 2 ทีมค่ะที่มีผลงานต่ำกว่าความคาดหวังของแฟนๆ แต่ว่าในตอนนี้ฮอคส์เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ในเกมเมื่อวานค่ะ พวกเขาจัดการกับ Sacramento Kings ในช่วง quarter ที่2เนี่ยจัดไปถึง 46 แต้ม
อื้อฮือ
สามารถกลับขึ้นมาครองเกมแล้วก็ชนะ Kings ไปได้ ถือเป็นชัยชนะเกมที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะคะ
อืม
ทั้ง 2 ทีมเนี่ยค่ะทั้งนิวยอร์กนิกส์และก็แอตแลนตาฮอคส์ในฤดูกาลที่ผ่านมาจบที่อันดับ 4 กับอันดับ 5 นะคะ แต่ในฤดูกาลนี้ยังคงอยู่ที่อันดับ 11 แล้วก็อันดับ 12 เหนื่อยแทนแฟนๆทีมเลยค่ะ
อื้อฮือ แอดมินตูนพูดถึงทีมที่น่าผิดหวังไปแล้วนะครับเราไปต่อกันที่ทีมที่เกินคำว่าประทับใจด้วยซ้ำไปครับเริ่มกันที่ Cleveland Cavaliers กันก่อนเลยนะครับในฝั่งตะวันออกพวกเขารับการมาเยือนของ Milwaukee Bucks และเพื่อนๆลองดูผลงานของ Cleveland Cavaliers เมื่อวานสิครับไม่ว่าจะเป็น Darius Garland Evan Mobley รวมไปถึงตัวสำรองทีเด็ดทั้ง 2 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Kevin Love หรือว่า JD Osman ทุกคนในทีมของ Cleveland Cavaliers ครับรับมือกับพญากวางยานิสอันเดโตกุมโปได้เป็นอย่างดีเลยครับและพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยนะครับทั้งที่ Big Three ของ Milwaukee Bucks เนี่ยอยู่กันครบๆและด้วยการพ่ายแพ้ของ Milwaukee Bucks ในเกมเมื่อวานนะครับก็เลยทำให้สถิติในยามที่พวกเขามี Big Three อยู่ในสนามไม่ว่าจะเป็นยานิสอันเดโตกุมโปคริสมิดเดิลตันดรูฮอลิเดย์เนี่ยในฤดูกาลจนถึงตอนนี้นะครับชนะ 18 แพ้เพิ่มเป็น 4 ครั้งแล้วครับนี่คือความยอดเยี่ยมของ Cleveland Cavaliers ทีมที่ตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับบรรดาสื่อรวมถึงส่วนตัวแอดมินด้วยเนี่ยไม่คิดเลยนะครับว่าพวกเขาจะชนะเกิน 28-29 เกม แล้วเป็นยังไงครับตอนนี้ชนะทะลุไปถึง 30 เกมแล้วนะครับขึ้นมายืนเป็นอันดับ 3 ในฝั่งตะวันออกอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่าลืมนะครับพวกเขาชนะแค่ 22 เกมเท่านั้นเองเกินคำว่าประทับใจแล้วล่ะครับในฝั่งตะวันออกมี Cleveland Cavaliers ฝั่งตะวันตกก็ส่ง Memphis Grizzlies ครับเข้าประกวดเช่นเดียวกันเมื่อวานพวกเขาเดินทางไปเยือน San Antonio Spurs นะครับทั้ง2ทีมต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีแต่ก็เป็นทางสเปอร์ครับไม่สามารถที่จะต้านทานความร้อนแรงเหลือเกินของจอมยุทธน้อยแห่งหุบเขาเมมฟิสครับโอ้โหพญาหมีของพวกเขาเนี่ยจามอแรงสุดยอดมากๆนะครับกดไปถึง 41 แต้มไม่ว่าจะเป็นการข้ามการยิงการไขว้หลังการค้างตัวการยัดห่วงเรียกว่าทุกอย่างของจามอแรงตอนนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีเคล็ดวิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับจามอแรงเนี่ยขนมาใส่ทางซานแอนโทนิโอสเปอร์หมดเลยครับและสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้ทั้งที่เดชอนเต้เมเร่นะครับมีเกมระดับ triple double เป็นครั้งที่ 10 ของตัวเองนะครับในฤดูกาลนี้และในภาพรวมทั้งหมดถือว่าเป็นครั้งที่ 14 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองเทียบเท่ากับเดวิดโรบินสันนะครับตำนานของทีมซานแอนโทนิโอสเปอร์ทั้งสองคนคือคนที่ทำ triple double มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมนะครับและก็เชื่อเหลือเกินครับว่าเวลาในการเล่นของเดชอนเต้เมเร่เนี่ยเหลืออีกเพียบเหลือเฟือเลยครับดังนั้นอีกไม่นานครับตัวของเดชอนเต้เมเร่จะขึ้นมาครองสถิติในการทำ triple double มากที่สุดของทีมสเปอร์แน่นอนทีมเมมฟิสกริซลี่นะครับกับคลิฟแลนด์คาวาเลียสเป็น 2 ทีมนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงตอนนี้ครับที่มีผลงานดีเหลือเกินครับมีความประทับใจให้กับแฟนๆของทีมตัวเองและก็แฟนบาส NBA ทั้งโลกจริงๆนะครับไม่ว่าฤดูกาลของทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับจะสิ้นสุดลงที่ตรงไหนก็ตามเชื่อเหลือเกินครับว่าได้ใจแฟนๆเกินร้อยแน่นอนครับ
พอพูดถึงการทำ Triple Double ค่ะ ในเกมเมื่อวานเนี่ยลูกาดอนชิกนำ Dallas Mavericks ไปเยือน Portland Trail Blazers และก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะ ที่ลูก้าเนี่ยทำให้เกมของ Dallas เนี่ยเล่นง่ายค่ะ ทั้งการยิงการข้าม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้าง play ให้กับเพื่อนจัด Triple Double 15 แต้ม 10 rebound 15 assist ถือเป็นการทำ Triple Double ครั้งที่ 6 ค่ะ ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้นะคะ และก็เป็นครั้งที่ 42 ในชีวิตการเล่นของตัวเขามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Dallas Mavericks และก็ยังคงนับต่อไปเรื่อยๆค่ะ เขาขาดอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ จะขึ้นมาเป็นอันดับ 10 ร่วมตลอดกาลของ NBA ในการทำ Triple Double ลูก้าเนี่ยนะคะเพิ่งจะอายุ 22 ปีกับอีก 133 วันยังคงมีเวลาในการทำ Triple Double อีกเพียบเลยค่ะเชื่อว่าทำได้อย่างแน่นอน
จริง เรามาปิดท้ายกับความร้อนแรงของพลังงานแสงอาทิตย์กันสักหน่อยนะครับไม่ใช่ซาเนลุสนะครับแต่เป็นฟินิกซ์ซันส์โอ้โหเมื่อวานเนี่ยเดินทางไปเยือนยูทาห์แจ๊สทีมที่เขาเพิ่งเอาชนะมาได้ในบ้านนะครับและเมื่อวานครับเจอความร้อนแรงของเดวินบุ๊กเกอร์เฉพาะในช่วง quarter แรกเนี่ยกดไปถึง 21 แต้มมากกว่าทางทีมยูทาห์แจ๊สทั้งทีมเลยนะครับจบเกมเดวินบุ๊กเกอร์จัดไป 43 แต้มกับ 12 rebound 12 rebound นี่ถือว่าเป็นการ rebound ที่มากที่สุดในชีวิตนะครับที่เขาเคยทำได้แต่ไม่ใช่ว่าทางยูทาห์แจ๊สเนี่ยเขาไม่พยายามต่อสู้นะครับเขาก็ไล่มาเกาะแต้มมาไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงในช่วง quarter ที่ 4 ครับแล้วก็มาเจอคริสพอลครับเชือดอีกครั้งหนึ่งในช่วง quarter ที่ 4 คริสพอลจัดไป 15 แต้มนะครับจาก 21 แต้มที่ตัวเองทำได้ก็เป็นการจัดการยูทาห์แจ๊สแบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับทั้งเดวินบุ๊กเกอร์ทั้งคริสพอลชัยชนะเมื่อวานของฟินิกซ์ซันส์ถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ 8 ติดต่อกันแล้วครับและเมื่อวานถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัวคริสพอลเองเลยนะครับที่ในช่วง quarter ที่ 4 ครับเขาสามารถทำระดับอย่างน้อย 15 แต้มได้ 2 เกมติดต่อกันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับของคริสพอลตอนนี้สภาพร่างกายการเล่นทุกอย่างของคริสพอลเนี่ยสุดยอดเหลือเกินนะครับฟินิกซ์ซันส์จะมีเหมือนเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเหมือนเป็นหัวหอกทะลวงก่อนเลยเปิดเลยแต่ในช่วงท้ายครับช่วงปิดเกมช่วงบีบช่วงยากๆเดี๋ยวคริสพอลบรรเลงเองนี่คือความน่ากลัวความลงตัวเหลือเกินของฟินิกซ์ซันส์และเพื่อนๆลองดูนะครับเดวินบุ๊กเกอร์ที่เมื่อวานจัดไป 43 แต้มถือเป็นการทำระดับอย่างน้อย 40 แต้มเนี่ยครั้งที่ 16 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองนี่ก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมฟินิกซ์ซันส์ด้วยถ้าเกิดเขายังคงเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้โหฟินิกซ์ซันส์ร้อนแรงแน่นอนครับสถิติในตอนนี้เนี่ยครับทีมของพวกเขาเนี่ยชนะ 38 แพ้แค่ 9 นี่คือดีที่สุดตั้งแต่ที่ทีมฟินิกซ์ซันส์ก่อตั้งขึ้นมาในปี 1968 เลยนะครับและเพื่อนๆลองดูนะครับ38 เกมที่เขาชนะเนี่ย19 เกมเวลาที่เจอกับทีมที่มีสถิติชนะมากกว่า 50% เนี่ยชนะ 19 แพ้แค่ 7 ในยามที่เจอกับทีมที่มีผลงานต่ำกว่า 50% พวกเขาชนะ 19 แพ้แค่ 2 ครับโอ้โหไม่ว่าจะเจอทีมเก่งทีมไม่เก่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชนะรัวๆเลยครับสำหรับฟินิกซ์ซันส์ในฤดูกาลนี้
เราไปต่อกันที่การประกาศรายชื่อผู้เล่น all star ตัวจริงในปีนี้กันนะคะ ทางฝั่งตะวันตกค่ะ backcourt เนี่ยได้แก่สเตฟานเคอรีแล้วก็จามอแรนนะคะ frontcourt เนี่ยค่ะก็ lebron เจมส์ Andrew wiggins แล้วก็นิโคลาโยคิชทางฝั่งของตะวันออกค่ะ backcourt เนี่ยนะคะก็ได้แก่เดมาเดโรซาแล้วก็เทรยังค่ะ frontcourt เนี่ยนะคะยานิสอันเทโตคุมโปค่ะเควินดูแรนต์แล้วก็โจเอลเอมบีค่ะสำหรับจามอแรนกับ
แน่นอน
Andrew wiggins นะคะถือเป็นการติด all star ครั้งแรกในชีวิตการเล่นของตัวเขาเลยค่ะ Andrew wiggins เนี่ยถือว่าเป็นชาวแคนาดาคนที่ 2 นะคะ ต่อจากสตีฟ แนชค่ะที่ติด all star ตัวจริง ก็ต้องถือว่า Andrew wiggins เนี่ยได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆร่วมอาชีพนะคะ เขาได้รับผลโหวตจากเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยเป็นอันดับ 5 นะคะ ในขณะที่ทางสื่อเนี่ยก็โหวตเขาเป็นอันดับ 6 ค่ะ ส่วนจามอแรนค่ะ ถือว่าเป็นผู้เล่นของเมมฟิสกริซลี่คนที่ 2 ต่อจากมาร์กกาซอลในปี 2015 ที่ติด all star ตัวจริง lebron เจมส์ค่ะเป็นกัปตันทีมครั้งที่ 5 ในขณะที่เควินดูแรนต์เนี่ยเป็นกัปตันทีมครั้งนี้ครั้งที่ 2 นะคะ ในส่วนของทัพสำรองค่ะจะทำการเลือกโดยบรรดาโค้ชภายในอาทิตย์หน้านะคะ และก็ตามไปด้วยการ draft ผู้เล่นเข้าสู่ทีมของกัปตันทีม ในส่วนของ all star ที่บาดเจ็บค่ะอดัมซิเวอร์เนี่ยจะทำการเลือกผู้เล่นเข้ามาแทนนะคะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ยิ่งเข้าใจ NBA ยิ่งดู NBA สนุกอย่าลืม
จริงครับ
subscribe ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ